จะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งดอกไม้ไปเบิ่งดอกกระเจียวนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตนะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ ไปเบิ่งว่าปีนี้ดอกกระเจียวจะสวยงามส่ำใดติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
ดอกกระเจียวสีชมพูอมม่วงกำลังออกดอกเบ่งบานสะพรั่งเต็มท้องทุ่งหญ้าเพกสีเขียวท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์บนผืนป่าเต็งรังในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิพื้นที่กว่าหกสิบสองไร่ตั้งอยู่บนเทือกเขาพังเหยซึ่งในหนึ่งปีจะมีเพียงครั้งเดียวที่จะชมความสวยงามของดอกกระเจียวสัมผัสกับสายหมอกสูดอากาศบริสุทธิ์เต็มที่ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม
ประทับใจค่ะ เพราะว่าคือแบบเหมือนธรรมชาตินะคะ เวลาเรามองเห็นใช่ไหมคะ ก็แบบเหมือนอากาศบริสุทธิ์นะคะ
หาดูได้ยากในประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยจะมีอากาศแบบนี้อากาศก็ดี เย็นสบายด้วย
บอกจะกลับไปบอกต่อยังไงบ้างไหมคะ
ก็ ก็จะบอกเพื่อนๆบอกพี่ๆน้องๆมาเที่ยวเยอะๆเพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ชอบมากเลยที่นี่
ก็ประทับใจทุ่งดอกกระเจียวค่ะ สวยมากค่ะ แล้วอากาศข้างบนก็สดชื่นนะคะ ตอนช่วงที่เราเดินเข้ามาขึ้นเขานะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็ประทับใจตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่าเห็นท้องฟ้าสวยงาม แล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ได้ ถึงจังหวัดลพบุรีเลยใช่ไหมคะ
มามาเมื่อไหร่ก็จะสวยทุกครั้งค่ะที่ที่จุดนี้นะคะ ถ่ายรูปออกมาจะสวยเพราะว่าท้องฟ้าแล้วก็วิวสวยงาม
ห่างจากทุ่งดอกกระเจียวไม่ไกลนักคือจุดชมวิวสุดแผ่นดินเป็นชะง่อนผาชันบริเวณจุดที่สูงสุดของเทือกเขาพังเหยเป็นรอยต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคกลางซึ่งเมื่อมองออกไปจะเห็นวิวทิวทัศน์ของผืนป่าอย่างสวยงาม และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือสวนหินล้านปีหรือป่าหินงามเป็นโขดหินขนาดใหญ่รูปร่างแปลกตากระจายอยู่ในเนื้อที่สิบกว่าไร่ที่เกิดจากการกัดเซาะของเนื้อดินและหินเป็นรูปลักษณ์ต่างๆตามจินตนาการ
ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันที่ พี่น้องนักท่องเที่ยวเองพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิเราเองเนี่ยน่าจะปลื้มใจนะครับเห็นนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นการตอบรับที่ดีในสถานการณ์ดอกกระเจียวที่กำลังบานอยู่ประมาณสักเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ตรงนี้จะเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกแม่เหล็กในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาชัยภูมิ นอกจากที่ ทุ่งกระเจียวแล้วนะเรายังมี ลานป่าหินงามและก็ผาสุดแผ่นดินที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะครับผาสุดแผ่นดินก็เป็นกลุ่มหินหนึ่งที่ที่มีความหลากหลายนะครับที่สำคัญตรงนี้เป็นเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างภาคเหนือตอนล่างก็คือเพชรบูรณ์ภาคกลางตอนบนคือลพบุรีแล้วก็ภาคอีสานนะครับท่านไปยืนตรงนี้ก็เป็นผาที่สามารถไปจุดเดียวเที่ยวสามภาคไปจุดเดียวเที่ยวสามจังหวัดนะครับเป็นเป็นบรรยากาศที่เสียวๆนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ผมผมให้ชื่อว่าเป็นซุปเปอร์โอโซนนะครับไปยืนตรงนี้แล้วอากาศมันค่อนข้างดีมากนะครับ เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ บริเวณ ทุ่งกระเจียวซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเรานะครับซึ่งจะสามารถเที่ยวได้ตั้งแต่บัดนี้ไปถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ถ้าเที่ยวให้ดีต้อง บรรยากาศที่สวยงามมากก็คืออยากให้มาตอนเช้าตั้งแต่หกโมงไปถึงแปดโมงเช้าช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องมานอนที่นี่นะครับเพื่อจะดูบรรยากาศ หยิบหมอกหยอกดอกกระเจียวตรงนี้คำนี้จะจะเห็นชัดเจนในเวลาหกโมงถึงแปดโมงเช้านะครับแต่ว่าสามารถมาเที่ยวได้ทั้งวันนะครับ
จังหวัดชัยภูมิได้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวเน้นการท่องเที่ยวคุณภาพและความยั่งยืนตามนโยบายรัฐบาลพร้อมยกระดับทุกอำเภอให้จัดกิจกรรมต่างๆตามประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่
เรามียุทธศาสตร์เรื่องการท่องเที่ยวที่จะยกระดับ อีกห้าอำเภอเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอีกนะครับก็จะตอบโจทย์ในเรื่องเหล่านี้นะครับก็ปีนี้คิดว่าน่าจะสมบูรณ์แบบนะครับผมให้ทุกอำเภอสิบหกอำเภอจัดอีเวนต์หมดเลยจัดไปทุกทุกเดือนที่มีกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมอะไรต่างๆเพื่อให้เศรษฐกิจมันหมุนนะครับส่วนตัวเลขเดี๋ยวก็จะเช็คให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งแต่คิดว่ามากกว่าทุกปีแหละนะครับในปีนี้เพราะที่เก็บตัวเลขมาตอนนี้ก็มากในแต่ละปีเราเริ่มจัดการท่องเที่ยวมาตั้งแต่เดือนมกราเลยนะของทุกอำเภอให้จัดอีเวนต์หมดเลย
นอกจากการท่องเที่ยวในช่วงกลางวันทางอุทยานแห่งชาติป่าหินงามยังเปิดให้บริการในช่วงกลางคืนโดยทางอุทยานได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทยหรือ Dark Sky จากสมาคมดาราศาสตร์แห่งประเทศไทยนักท่องเที่ยวสามารถชมความสวยงามของท้องฟ้ากลุ่มดาวต่างๆสังเกตปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
นะครับหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาเที่ยวเฉพาะกลางวันอย่างเดียวนะตอนนี้เรามีการให้บริการในช่วงกลางคืนเพราะว่าตอนนี้เราได้ ขึ้นทะเบียนเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดหรือ Dark Sky นะครับจากสมาคมดาราศาสตร์แห่งประเทศไทยตรงนี้ ในในพื้นที่ของเราเราก็พยายามจะพยายามให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายดวงดาวในพื้นที่ของเรานะครับหรือแม้กระทั่งมาถ่ายทางช้างเผือกในพื้นที่ของเรานะสามารถที่จะมาที่นี่มาเที่ยวได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ
ส่วนโซนบริการด้านล่างของอุทยานได้เปิดโอกาสให้ชุมชนนำผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปผ้าไหมงานหัตถกรรมฝีมือที่มีชื่อเสียงของจังหวัดมาจำหน่ายเพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเลือกซื้อเป็นของฝากเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้ไปสู่ชุมชน ทุ่งดอกกระเจียวถือเป็นราชินีแห่งป่าฝนที่พากันมาอวดโฉมความงามทุกๆปีในช่วงฤดูฝนเป็นพันไม้ประจำถิ่นในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามหรือทิวลิปไทยแลนด์จังหวัดชัยภูมิหนึ่งเดียวในโลก ธีรยุทธพาบุญถ่ายภาพภาวิตาศรีบุญสมทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานรายงานจากจังหวัดชัยภูมิ